ล้วนครับ
เท่าไหร่คะ
นั้น100เหมือนกัน
พี่คะปลาที่ขึ้นมาจากเรือจะอยู่ตรงไหนคะที่เขา เห็นตอนเช้าๆก็ถ่ายกันน่ะ ที่ เวลาเรือขึ้นมาตอนเช้าๆอ๋อ
ตรงนี้แหละครับแต่ช่วงนี้ขึ้นลมแรง ออกน้อย ตอนนี้ออกสองลำครับ เข้ามาประมาณ9 โมง
อ๋อ ประมาณ9 โมงใช่ไหมคะ เดี๋ยว9 โมงมาใหม่ดีกว่า อุ้ยอันนี้ถ่ายให้บรรยากาศดี น่าทานมากเลย
ซื้อหนึ่งเดี๋ยวผมแถมมาให้อีกตัวนึง
น้องโตมา
หรอ นี่แหละ ดีมากๆเลยใส่ดีครับ
บรรยากาศชายทะเลนะคะน้ำขึ้น ปกติน้ำไม่ถึงนี่นะเนี่ย ปกติโอ้ยวันนี้น้ำขึ้น ขึ้นลมแรงด้วยชาวประมงบอกว่าทีแรกว่าพี่พลอยว่าจะมาถ่าย ที่เขามีปลาน่ะเขาบอกว่าเข้ามา9 โมง ลมมันแรงเขาบอกลมแรงก็เลยไม่ค่อยมีเรือออกเขาบอกปกติจะออกเยอะ อุ้ย คลื่นแรงคลื่นแรงกระเด็นขึ้นมาเลย
เฮียถามคนนี้เลย ไม่ร้านเปิดแล้วมัน
ค่ะไม่เป็นไร
พี่อยู่ไป เรา หาไม่ได้
โอ้คลื่นแรงจริง
บอกแล้วตรงนั้นสวย เออ
อุ้ย เออกระเด็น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  กระเด็นขึ้นมาเห็นพี่พลอยเลยอ่ะ วิ่งหนีเลย สวยงามนะคะเพื่อนๆพี่ๆสวยงามมากเลยแต่ไม่พี่พลอยไม่ค่อยได้มานานแล้ว นี่ก็ขายพวกปลาพวกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าประมงยังไม่ขึ้นขึ้นประมาณ9 โมงอยากมาถ่ายตอนนั้นค่ะที่มาเนี่ย ว้าย โอ้ยเห็นไหมสวยงามเนาะบรรยากาศดีมากเลยพี่พลอยไม่ได้เข้ามาหรอกตอนเช้าๆ พี่พลอยไม่ค่อยได้เข้ามา ไม่ค่อยได้ออกมานะคะวันนี้ออกมาใส่บาตรก็เลยมา อันนี้เขาเรียกทะเลวงอมาตย์นะคะ สวยงามนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนพี่ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่มากันนะคะ จะมาตอนช่วงเช้าๆไอ้ช่วงสายๆหน่อยนะคะ ตื่นนอนแล้วก็จะโอ้ยแถวเนี้ยบริเวณเนี้ยเต็มหมดเลยนะคะ น้ำสะอาดด้วยนะคะ น้ำใส มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ พัทยาไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ มาเที่ยวนะคะ ค่ะนะคะพี่พลอยก็พลอยนิสาแฟมิลี่ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะเพื่อนๆพี่ๆ พยายามรออยู่รอเรือ9 โมงแต่โอ้ยเลย เดี๋ยววันหลังค่อยมาแต่เขาบอกตอนนี้เรือประมงไม่ออกไงเพราะว่าคลื่นมันแรง วันนี้ออกแค่2 ลำเขาบอก อยากถ่ายให้ดูนะคะถ่ายบรรยากาศให้ดูอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะคะปีใหม่คนเยอะนะคะเพื่อนๆพี่ๆมานะคะ